ไม่อยากให้พลาดนะคะ รถมีจำนวนจำกัด ฟรีดาวน์หรือดอกเบี้ย 0%นะคะ แค่สิ้นเดือนเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มมีโปรโมชั่นมานำเสนอนะคะ นี่เลย Mazda 2 ของเราค่ะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ พิเศษสำหรับลูกค้าพนักงานและข้าราชการค่ะ ฟรีดาวน์ฟังไม่ผิดค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นานถึง 84 งวด หรือลูกค้าที่ต้องการดาวน์ 25%นะคะ รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0%ยังไม่พอ ฟรีประกันชั้น 1 ค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะ Mazda 2 ของเราค่ะ รุ่น SL ค่ะ ราคา 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ สีเป็นสีเทาเข้มนะคะ ด้านหน้าค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับ Daytime Running สวยหรูไปเลยนะคะ ด้านข้างนะคะล้อแม็กขอบ 15 ลูกค้านะคะสามารถเปิดประตูด้วยระบบ Smart Keyless ได้เลยค่ะ ภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เบาะหนังที่สำคัญนะคะ ราคา 600,000 กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้ารับไปเลยค่ะ เบาะไฟฟ้า ปรับได้ 6 ทิศทาง พร้อมระบบ Memory Seat 2 ตำแหน่งค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าจะได้ Paddle Shift และ Cruise Control ไปเลยค่ะ ขับสนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ สามารถทัชสกรีนได้รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ ด้านหลังนะคะ สามารถเปิดได้จากกุญแจหรือว่าตรงนี้ก็ได้เลยค่ะ เบาะสามารถพับ 60-40 ได้นะคะ ภายในมีขนาดที่กว้างขวางมากค่ะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ พิเศษค่ะ อย่างที่ส้มแจ้งสำหรับลูกค้าพนักงานบริษัทและข้าราชการนะคะผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์แค่สิ้นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรได้เลยค่ะ 091-874-8769 นะคะ